เงินหนึ่งร้อยเชเกล ซื้อของได้กี่อย่าง สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้ผมจะมารีวิวนะครับว่าเงินหนึ่งร้อยเชเกลหรือประมาณ เก้าร้อยสี่สิบ บาทไทยเนี่ย จะสามารถซื้อของที่บนช็อปบนหมู่บ้านเนี่ยได้กี่อย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าค่าแรงขั้นต่ำที่อิสราเอล ตอนนี้ณปัจจุบันนะครับชั่วโมงละ สามสิบสี่จุดสาม เชเกลนะครับหรือประมาณ สามร้อยยี่สิบ บาทนะ ถ้าคิดทั้งวันหนึ่งนะครับ วันหนึ่งก็จะได้อยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ เชเกลนะแปดชั่วโมงนะ ก็คือคิดเป็นค่าแรงขั้นต่ำนะครับ แต่ทีนี้เราเอาเงินมาใช้ซื้อของเนี่ยหนึ่งร้อยเชเกลเนี่ยจะได้ของทั้งหมดกี่อย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะ ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยครับ ก็จะได้เป็นน้ำมันพืชนะ น้ำมันพืชหนึ่งขวดนะครับ ก็ เก้าร้อยมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ประมาณ สิบจุดเก้าศูนย์ เชเกลนะ หรือประมาณ หนึ่งร้อย บาทครับ ขวดนี้นะ น้ำมันพืชนี่นะครับ แล้วก็ น้ำยาล้างจานนะครับ ที่อิสราเอลเป็นแบบนี้นะ น้ำยาล้างจาน ก็หนึ่งลิตรนะ น้ำยาล้างจานหนึ่งลิตรครับ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุด เก้าศูนย์ เชเกลนะ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบ บาทครับ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อยสิบ บาท แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นขนม ขนมนะครับ ซองละ สามจุด เก้าศูนย์ เชเกลนะ หรือประมาณ สามสิบ บาทครับ เนี่ยขนมหนึ่งห่อนะครับ สามสิบ บาทนะ แล้วก็จะมี หอมต้นหอมนะครับ สองอย่างนี้นะ อันนี้ ซองละ สามจุดเก้าศูนย์ เชเกลหรือประมาณ สามสิบ บาทเหมือนกันครับ นี่ครับหอมนะ นี่ครับแค่นี้ครับ สามสิบ บาทนะ ถือว่าก็แพงอยู่เราไม่ได้ปลูกนะครับ แล้วก็จะมีต้นหอม อันนี้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะแพงหน่อย ห้าจุด เก้าศูนย์ หรือประมาณเกือบเกือบหกเชเกลอะ ประมาณ ห้าสิบ บาทครับ เนี่ยแค่นี้ห้าสิบ บาทนะครับ ต้นหอมนะ แต่ถ้าตีเป็นเงิน อิสราเอลหรือว่าเงินบ้านเขามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ห้า บาท ตีเป็นห้าเชเกลห้าเชเกลนะนะครับ แล้วก็ไข่ไก่นะครับ ไข่ไก่ทั้งหมด สิบสอง ลูก สิบสอง ลูกนี่กล่องนี้นะครับ ก็เป็นคัดเกรดนะ เอ็กซ์ แอล นะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ก็ อยู่ที่ประมาณกล่องละ สิบหก เชเกล สิบหก เชเกลก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ นี่ไปแล้วทั้งหมดเท่าไหร่แล้วครับ แล้วก็จะเป็นนมถั่วเหลือง นมถั่วเหลืองสองกล่องนะครับ กล่องละ กล่องละนะ กล่องละ สิบจุดเก้าศูนย์ เชเกล หรือประมาณกล่องละหนึ่งร้อยบาทครับ นี่ครับ กล่องละประมาณหนึ่งร้อยบาทนะ นะครับ แล้วก็น้ำอัดลมหนึ่งขวดนะครับ น้ำอัดลมหนึ่งขวด แล้วก็ กะหล่ำกะหล่ำปีนะหนึ่งหัว หัวนี้ประมาณโลครึ่งเกือบสองกิโลครับ ก็อยู่ที่ประมาณสิบ สิบห้าเชเกลนะ ถ้าผมจำไม่ผิดผมดูในรายการน่ะประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งหมดนี้แล้วก็ลืมไปอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีคลิปหนีบกระดาษนะครับ คลิปหนีบกระดาษนะครับ ก็อันนี้ประมาณหกเชเกล หรือประมาณห้าสิบบาทครับ คลิปหนีบตากผ้านะ ก็ทั้งหมดนี้ ผมใช้จ่ายไปทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าเชเกลนะ เกินงบประมาณมานิดนึงนะครับหนึ่งร้อยเก้าเชเกลนะ ก็ ถ้าเกิดเราใช้เงิน ไปก็จะใช้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเชคเกลเนี่ยจะได้อยู่ของประมาณนี้นะครับก็ทั้งหมดนี้ประมาณถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ เกือบเกือบ หนึ่งพัน บาทนะนี่ครับก็จะเป็นเปรียบเทียบนะครับแต่ว่าถ้าเราไปเปรียบเทียบก็คือว่าค่าแรงขั้นต่ำหนึ่งวัน เราได้อยู่ที่ประมาณสองร้อยสี่สิบเชคเกลวันนี้เราใช้ไปหนึ่งร้อยเชคเกลเนี่ยก็สามารถอยู่ได้เกือบเกือบหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นะบางอย่างมันใช้ได้เป็นเดือนนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นเนี่ยอันนี้ก็ใช้ได้เป็นเดือนกับสองเดือนนะถ้าใช้คนเดียวนะครับแล้วก็น้ำมันพืชเนี่ยก็ใช้ได้เกือบเกือบประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะ ก็ถ้าส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ทอดอะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นทอดไก่นะครับไข่ไก่นี่ก็ได้ประมาณสักสองอาทิตย์นะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับก็มีพวกนมพวกอะไรอันนี้ก็จะมารีวิวสำหรับคนที่กำลังจะมาทำงานที่อิสราเอลนะหรือว่าเป็นแนวทางสำหรับ ที ไอ ซี รุ่นที่สิบแปดนะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเชคเกลนะก็ค่าแรงขั้นต่ำตอนนี้ชั่วโมงละ สามสิบสี่จุดสาม นะครับแล้วก็ต่อวันก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยสี่สิบเชคเกลนะครับแล้วก็ต่อเดือนจะอยู่ที่ประมาณ หกพันสองร้อย เชคเกล อันนี้คือยังไม่หักภาษีหรือว่าหักอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นขั้นต่ำเลยเป็นค่าแรงขั้นต่ำนะครับก็มารีวิวให้พวกเราทุกคนได้ชมกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจท็อปอิสราเอลด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปต่อไปอยากให้รีวิวอะไรถ้าเกิดผมสามารถหาได้หรือว่าผมสามารถรีวิวได้ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ